เอาละครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าในโลกชีววิทยาของเราเนี่ยที่มันเต็มไปด้วยเรื่องน่าทึ่ง เรื่องแปลกๆเต็มไปหมดมันจะมีปรากฏการณ์อะไรที่มันแบบแปลกจนถึงขั้นที่ว่าเฮ้ยนี่มันท้าทายกฎฟิสิกส์กันเลยเหรอวันนี้แหละครับเราจะมาไขปริศนาที่ว่านี้กันคำถามมันก็ง่ายๆตรงๆเลยครับว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมสิ่งมีชีวิตถึงสามารถผลิตของเสียออกมาเป็นทรงลูกบาศก์ที่ดูสมบูรณ์แบบขนาดนี้ได้ มันคือความผิดปกติทางธรรมชาติ หรือว่ามันมีความลับทางวิวัฒนาการอะไรซ่อนอยู่กันแน่ และนี่คือผู้ต้องสงสัยของเราครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับวอมแบตสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องขนปุยๆขาสั้นๆจากออสเตรเลีย และที่สำคัญคือเป็นเจ้าของสถิติหนึ่งเดียวในอาณาจักรสัตว์เลยนะครับ ที่สามารถผลิตอุจจาระทรงสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ได้ แล้วประเด็นคือมันไม่ได้มีแค่ก้อนสองก้อนนะครับ โอ้โห วอมแบตตัวหนึ่งเนี่ยสามารถผลิตเจ้าลูกบาศก์ที่ว่าเนี่ยได้มากถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ก้อนเลยนะ ในวันเดียว คือยิ่งฟังก็ยิ่งงง ยิ่งทำให้ปริศนาเนี้ยมันน่าทึ่งแล้วก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกปริศนานี้กันที่ประเด็นแรกกันเลย อุจจาระที่ดูเหมือนจะท้าทายหลักฟิสิกส์เบื้องต้นแบบสุดๆ คือพอเจอเรื่องแปลกขนาดนี้ แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์ก็ต้องลงมาสืบสวนเพื่อไขปริศนากันหน่อยละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าทฤษฎีแรก ๆ ที่คนพยายามจะเอามาอธิบายเรื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง นี่เลยครับคำถามยอดฮิตที่คนส่วนใหญ่คิดเป็นอย่างแรก แล้วก็เป็นทฤษฎีที่ฟังดู เอ่อ ก็สมเหตุสมผลที่สุดแล้วในตอนนั้น ก็คือวอมแบตมีทวารหนักเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือเปล่า แบบว่าบีบอัดของเสียออกมาเป็นลูกบาศก์ที่ปลายทางเลย ใช่แบบนั้นไหม ทฤษฎีในช่วงแรก ๆ นี่ก็เลยมีหลากหลายมากครับ ตั้งแต่เรื่องกล้ามเนื้อหูรูดทรงสี่เหลี่ยม ไปจนถึงแนวคิดที่ว่า หรืออุจจาระมันถูกบีบอัดระหว่างกระดูกเชิงกราน หรือแม้กระทั่งทฤษฎีที่อาจจะฟังดูเอ่อไร้สาระไปหน่อย ก็คือวอมแบตนี่แหละที่เป็นคนปั้นอุจจาระของมันเองหลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้ว แต่แล้วทฤษฎีทั้งหมดที่ว่ามานี่นะครับต้องเรียกว่าพังครืนลงมาเลย เมื่อดรสกอตต์คาร์เวอร์นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแทสเมเนียเนี่ยเขาไปเจอจุดเปลี่ยนสำคัญเข้าโดยบังเอิญเลยครับเขาพบว่าไอ้เจ้าลูกบาศก์พวกนี้เนี่ยมันก่อร่างสร้างตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่อยู่ในลำไส้ช่วงเมตรสุดท้ายของวอมแบตคือเรื่องมันเลยพลิกเลยครับกลายเป็นคำถามใหม่ที่แบบโหพีคกว่าเดิมอีกว่าแล้วเราจะสร้างลูกบาศก์ในท่อที่มันนุ่มๆอย่างลำไส้ได้ยังไงกัน งั้นเรามาดูกันต่อเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นในเมื่อคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทางอย่างที่เคยคิดกัน แต่มันกลับซ่อนลึกเข้าไปในระบบย่อยอาหารของเจ้าวอมแบตนี่เอง และนี่คือคำตอบที่ทีมวิจัยค้นพบครับเขาเรียกมันว่าความยืดหยุ่นของลำไส้ที่ไม่สม่ำเสมอ คือสมมติฐานหลักในปัจจุบันเนี่ยเขาชี้ว่าผนังลำไส้ของวอมแบตมันมีความหนาและความแข็งที่แตกต่างกันไปในแต่ละส่วน ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันเหมือนท่อปกติทั่วไปนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ กระบวนการผลิตลูกบาศก์ในลำไส้เนี่ยมันเริ่มจากกากอาหารไหลเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย จากนั้นผนังลำไส้ส่วนที่แข็งๆหนาๆสองด้าน จะทำหน้าที่สร้างด้านเรียบของลูกบาศก์ในขณะที่ผนังส่วนที่มันยืดหยุ่นแล้วก็บางกว่าอีกสองด้าน ก็จะทำหน้าที่สร้างมุมขึ้นมา แล้วพอมีกล้ามเนื้อบีบตัวเป็นจังหวะไปเรื่อยๆ มันก็จะค่อยๆปั้นก้อนอุจจาระให้กลายเป็นทรงลูกบาศก์ในที่สุด เหมือนมีโรงงานผลิตลูกเต๋าอยู่ข้างในเลย ถ้าดูตารางเปรียบเทียบอันนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ จะเห็นว่าลำไส้ของวอมแบตเนี่ยยาวกว่าของคนเราเยอะมาก แล้วก็ใช้เวลาย่อยนานกว่ามาก ตั้ง สี่ถึงหก วันนะคะก็เพื่อที่จะดูดซึมน้ำแล้วก็สารอาหารกลับให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผลก็คือกากอาหารของมันจะแห้งแล้วก็แข็งมากๆ ซึ่งนี่แหละครับคือคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้มันสามารถคงรูปทรงลูกบาศก์เอาไว้ได้ เอาล่ะ พอเราเข้าใจแล้วว่าทำได้อย่างไรคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วทำไปทำไม วิวัฒนาการได้มอบรูปทรงสุดพิเศษนี้ให้กับวอมแบตมันต้องมีประโยชน์อะไรซ่อนอยู่แน่ๆ ประโยชน์หลักๆเลยนะครับ มีอยู่ สอง อย่างด้วยกัน หนึ่ง ก็คือเพื่อการสื่อสารครับวอมแบตเนี่ยเป็นสัตว์รักสันโดษสายตาก็ไม่ค่อยดี แต่มันมีจมูกที่ดีเยี่ยมมาก การมีอุจจาระทรงลูกบาศก์ที่มันไม่กลิ้งตกไปไหนง่ายๆเนี่ยทำให้มันเป็นเครื่องหมายบอกอาณาเขตที่มั่นคงสุดๆ เวลาวางไว้บนก้อนหินหรือขอนไม้ และ สอง ก็เพื่อการอยู่รอดครับ ระบบย่อยอาหารที่มีประสิทธิภาพสูงขนาดนี้ ก็คือการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งของออสเตรเลียนั่นเอง วอมแบตเนี่ยจะไปขับถ่ายอุจจาระไว้ในพื้นที่ส่วนกลาง ที่เขาเรียกว่าส้วมหรือ latrines นะครับ ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนเป็นกระดานข่าวสาร ให้พวกมันได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน โดยที่ไม่ต้องมาเจอหน้ากันให้วุ่นวายเลย แล้วนี่ก็คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มายืนยันเรื่องนี้ครับ หนึ่ง. คือวอมแบตมีอวัยวะรับกลิ่นพิเศษที่เรียกว่า vomeronasal organ สอง. คือการวิเคราะห์ทางเคมี พบสารประกอบในอุจจาระถึง สี่สิบสี่ ชนิด ซึ่งมันสร้างลายเซ็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัวขึ้นมา และสุดท้าย การทดลองก็ยืนยันว่าพวกมันจะใช้เวลาดม ใช้เวลาสำรวจอุจจาระของวอมแบตตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในพื้นที่นานกว่าปกติ ซึ่งก็แสดงว่าพวกมันรับรู้ได้ถึงการมาของสมาชิกใหม่จริง ๆ
ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ เรื่องราวที่ตอนแรกอาจจะดูตลก หรือบางคนอาจจะมองว่าไร้สาระ จริง ๆ แล้วมันมีความสำคัญแล้วก็นัยยะที่กว้างกว่าที่เราคิดมากๆเลยครับ
งานวิจัยเรื่องนี้เนี่ยโด่งดังขนาดที่ว่าได้รับรางวัลอิกโนเบลในปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ซึ่งรางวัลนี้เขาจะมอบให้กับงานวิจัยที่ทำให้คนหัวเราะ แล้วก็ฉุกคิดตาม ซึ่งมันก็คือหัวใจสำคัญของวิทยาศาสตร์ที่ขับเคลื่อนด้วยความสงสัยใคร่รู้นั่นเอง ดรเดวิดคูซึ่งเป็นหนึ่งในหัวหน้าทีมวิจัย เคยกล่าวปกป้องงานวิจัยพื้นฐานที่บางทีถูกมองว่าสิ้นเปลือง ได้อย่างน่าสนใจมากครับว่าคำถามที่ดูง่ายที่สุดมักจะเป็นคำถามที่ตอบได้ยากที่สุด ซึ่งมันชี้ให้เราเห็นเลยว่า แม้แต่คำถามง่ายๆ ก็อาจจะซ่อนความซับซ้อนทางชีววิทยาเอาไว้ได้มหาศาล ใช่แล้วครับ และการค้นพบที่ดูเหมือนจะแปลกประหลาดนี้ มันยังมีศักยภาพที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงได้อีกด้วยนะ นี่แหละครับ จากอุจจาระสู่ความก้าวหน้า การค้นพบนี้ทำให้เราเข้าใจวิธีการสร้างรูปทรงต่างๆ ภายในท่อที่อ่อนนุ่ม ซึ่งมันอาจจะนำไปประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรมได้ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือ มันอาจจะนำไปสู่การพัฒนาวิธีตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ในระยะเริ่มต้น โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อเยื่อมะเร็งจะไปทำให้ผนังลำไส้แข็งขึ้น ซึ่งก็น่าจะส่งผลต่อรูปร่างของอุจจาระได้นั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆครับว่า ถ้าเราสามารถเรียนรู้เรื่องราวที่ซับซ้อน แล้วก็น่าทึ่งได้มากมายขนาดนี้ จากแค่อุจจาระของวอมแบตแล้วมันจะยังมีความลับอะไรอีกบ้าง ที่อาณาจักรสัตว์กำลังซ่อนเอาไว้ รอให้เราไปค้นพบกันอยู่